ตรงขาอยู่ใช่ไหมเนี่ย เพิ่นให้ไปซื้อบุหรี่จักบาท ไม่รู้ เพิ่นมา
จี้เลยลูก ตียังไงคะเขาตียังไง
เขาเอาแป๊บ
เอาแป๊บ
เอาแป๊บ
ทำยังไงเขาทำยังไงเราลูก
เขาบังคับ
บังคับให้ทำอะไร
บังคับไปซื้อยาสูบครับ
ไปซื้อยาสูบ แล้วหนูไปไหมลูก
ไม่
หนูไม่ไปหนูไม่ไปแล้วเขาทำอะไรหนู
เขาตี
เขาตียังไงบอกนะสิ เขาทำยังไงกับหนู เขาทำยังไงเขาอะไรตีลูก
เอาโซ่กับเอาแป๊บ
ตีกี่คนตีหนูกี่คน
สองคน
ตีสองคนเลยหนูเจ็บไหม
เจ็บครับ
เจ็บเจ็บมากหนูได้บอกเขาไหมว่าอย่าทำอะไรอย่างนี้ได้บอกไหมลูก เขาตีนานไหม
เมื่อวาน
ตีเมื่อวาน แล้วแผลมีตรงไหนบ้าง ตรงนี้
พ่อแม่ของฝั่งคนผิดก็คือหัวเราะหน้าละลื่นแบบไม่สะทกสะท้านไม่รู้สึกกับความผิดของลูกที่ทำ
โซ่ผืนนี้ตีนะครับ นี่คือโซ่ผืนนี้ตี อันนี้คุณครูเขาลงมาดูเนี่ย นี่ไง มาตรงนี้หลักฐานเนี่ย ไอ้ยกวนก่อนเก็บฐานก่อน
โรงเรียนก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ ให้ท่านรองแล้วก็คุณครูประจำชั้นไปเยี่ยมน้องที่บ้านนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะคือเหตุเกิดเราก็ได้นำส่งรพ.สต.นะครับแล้วก็ได้ไปเยี่ยมน้องแล้วที่บ้านเบื้องต้นและพยายามนัด ผู้ปกครองนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ในวันนี้ นะครับนี่คือเล่าสู่พวกเราฟังนะครับ แล้ววันนี้ผมเข้าใจทุกท่านนะครับเรามาด้วยความหวังดีกันทั้งหมดนะครับมาด้วยความหวังดีกันทั้งหมด